โอเคครับผม คันนี้ก็เป็นรถสเต็ปนะครับผม ถ้าใครไม่มีก็ต้องไปหารถมาทำเด้อหรือว่าใช้แอป จี จี ในการทำนะครับ แต่ผมก็ไปหาซื้อรถเข้ามานั่นแหละ คันนี้ก็มีอยู่สามสูตรดูกันดีๆนะครับ แรงทุกเกียร์แน่นอนครับผม โอเคครับผม วันนี้ก็มาพบกับผมช่อง FRAMEJIE CH นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนจูนรถ Toyota Hilux Revo นะครับผม คันนี้ก็เป็นรถกระบะซิ่งนั่นเอง คันนี้ก็จะอยู่คันที่ หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ น้ำหนักก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย เลย วันนี้เราก็จะมาสอนจูนเป็นรถสเต็ปกันนะครับผม สเต็ปก็ตามด้านข้างนี้เลยครับผม สี่หนึ่งสี่ เอช พี สองพันสามร้อย เอ็น เอ็ม นะครับ ถ้าใครไม่มีก็ต้องไปหาแอป
Okay.
จี จี มาทำนะครับ หรือว่าไปจ้างเขาทำเด้อ แต่คันนี้ก็มีคนมาให้จูนนะครับ ก็เลยเอามาทำคลิปนะครับผม ก็แต่ก่อนที่เราจะไปดูสูตรเกียร์กันเนี่ย เราก็ไปดูการขับขี่กันก่อนเลย โอเคครับผม อันดับแรกก็ตั้งขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เอ ดับเบิลยู ดี แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการขับขี่แบบออกตัวรอบต่ำๆนะครับ ก่อนไฟจะเขียวก็กดคันเร่งไปแบบนี้เลย นี่ รถมันจะพุ่งออกไปเร็วเหมือนกันนะ ล้อมันจะไม่ฟรีนะครับ มันก็ทำยากเหมือนกันต้องไปฝึกกันเอาเองเด้อ ก็วิ่งประมาณนี้เลย หกวิจุดแปดแปด นะครับผม ก็ถือว่าวิ่งดีนะครับ หกวิจุดแปดแปด อ่ะ วิ่งดีมากอ่ะ แล้วก็มาดูรันต่อไปนะครับ รันนี้ก็จะเป็นการออกตัวรอบสูงๆนะครับ เราจะออกตัวแบบให้ล้อมันฟรีออกไปเลย ออกตัวรอบสูงๆเป็นยังไง ไปดู นี่เลย ออกตัว หกพัน กว่ารอบนะ แล้วล้อมันก็จะฟรีออกไป มันก็ขึ้นเร็วนะครับ ขึ้นแรง ก็วิ่งประมาณนี้เลยครับผม หกวิจุดแปดเจ็ด นะครับ ห่างกันแค่เสี้ยววิเดียวเอง แต่มันก็ถือว่าวิ่งเร็วที่สุดแล้ว แล้วก็มาดูรันต่อไป รันนี้ก็จะเป็นการกดสลับนะครับ แบบไม่ต้อง burn ยางเด้อ กดสลับแบบไม่ burn ยาง เราก็กดกันไปเลย นี่เลย อันนี้มันก็จะออกตัวไม่ค่อยได้นะ เพราะว่ามันติดติดขัดขัดเยอะแยะไปหมด มันก็จะวิ่งประมาณนี้นะครับผม ห้าวิจุดเก้าแปด นะครับ ห้าวิจุดเก้าแปด auto click ก็ตั้งไว้ตามสุดเลย หนึ่งกับหนึ่ง นะครับผม แล้วก็มาดู run ต่อไป run นี้ก็จะเป็นการกดสลับ แล้วเราก็ burn ยางล้อหลังนะครับ ตั้ง อาร์ ดับเบิลยู ดี แล้วก็เดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลังแบบนี้แหละ ล้อยางให้มันร้อนประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อนเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปกดสลับกันได้เลย อันนี้ก็ออกตัวดีเหมือนกันนะครับ วิ่งดีมากอ่ะ เพราะว่ามันออกตัวล้อฟรีออกไปเลยก็จะวิ่งประมาณนี้ ห้าวิจุดแปดสาม นะครับ ก็ถือว่าวิ่งเร็วมากๆแล้วนะ Auto click ก็ตั้งไว้ตามสูตรหนึ่งกับหนึ่ง แล้วก็มาดู run ต่อไป run นี้ก็จะเป็นการออกตัวที่ดีที่สุดแล้วนะครับ เนี่ยก็ burn ยาง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แต่ว่าการออกตัวมันออกตัวไปแล้วมันก็จะสับเกียร์ให้เลยนะ ดูดีๆนะ พอเข็มฟาดถึงมันก็สับเกียร์ให้เลย เนี่ย สับสับสับ สับ มันแบบมันรอบถึงแล้วมันก็สับสับสับอย่างเดียวเลย มันก็วิ่งดีมากอ่ะ อันนี้ก็ฟุกนะครับ มันก็วิ่งอยู่ที่ ห้าจุดหก วินะ แต่ส่วนมากก็วิ่ง ห้าจุดแปด ห้าจุดเก้า นะครับผม แต่อันนี้ฟุกมันวิ่ง
Okay.
ห้าจุดหก วิ ก็เอามาให้ดูนะครับ แล้วก็มาดูรันต่อไป อันนี้ก็จะเป็นการขับขี่แบบออกตัวรอบสูงๆนะครับ สนามไฮเวย์ แป้น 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 ประมาณนี้ ออกตัวรอบสูงๆอ่ะ ออกยากมาก ต้องไปฝึกกันเอาเอง มันก็จะวิ่งประมาณนี้นะครับ เจ็ดจุดสามสอง นะครับผม คันข้างๆก็กดคันเร่งอย่างเดียว น่าจะออกตัวได้มั้งก็เลยวิ่ง เจ็ดจุดสี่สอง แล้วก็มาดูการกดสลับกันดีกว่า ก็ burn ยางเหมือนเดิมนะครับ burn ล้อหลังให้ร้อน สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยิ่งร้อนมันก็ยิ่งดีอ่ะ ถ้ามันออกตัวได้มันก็ยิ่งดี แต่ถ้ามันออกตัวไม่ได้นี่สิ มันไม่ดีนะ <laughs> ออกตัวไม่ได้มันก็จะแบบรอบมันฟาดปั๊บแล้วมันก็ล่วงลงมา เวลารถมันออกไปอ่ะ แบบนั้นเรียกว่าออกตัวไม่ดีนะครับ นี่อันนี้คือออกตัวดีนะ เพราะว่าเข็มมันฟาดฟาดฟาดอย่างเดียวเลย แบบนี้คือออกตัวดี มันก็วิ่งประมาณนี้แหละ หกวิจุดหนึ่งเจ็ด นะครับผม แค่นี้แหละมันก็สุดๆของมันแล้ว แล้วก็มาดูการดันโลกันดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นสูตรขับปกตินะครับ ขับปกติออกตัวไปแล้ว อันนี้ก็ขับแบบเพียวๆเลย ไม่ต้องทำอะไรมาก ก็ดูเกียร์นะครับ มันก็ขึ้น ขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นไม่แรงมากนะ เพราะว่ารถมันหนักนะครับ คันนี้ รถมันก็ท้ายไม่ค่อยเดินด้วย ก็วิ่งประมาณนี้แหละ ห้าร้อยสามสิบแล้ว มันขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวไปดูปลายเส้นกันมันจะวิ่งเท่าไหร่นะครับ โคตรแรงอ่ะ ห้าร้อยห้าสิบแปด ห้าเก้า ห้าร้อยหกสิบนะครับผม สุดถนนพอดี วิ่งห้าร้อยหกสิบ ป้ายไฟก็วิ่งประมาณนี้เลย ห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับผม แล้วก็มาดูการกดสลับดันโลกันดีกว่า โคตรเฟี้ยวอ่ะรถอ่ะ รถสวยมากอ่ะ รถสวยมาก โอเคครับ เราก็ออกตัวไปแล้ว เราก็ขับรถให้มันตรงๆ แล้วเราก็เข้าไปกดสลับกันรัวๆเลย มันก็จะวิ่งประมาณนี้นะ เจ็ดร้อยสิบเก้า สิบแปด สิบห้า สิบสาม นะ เจ็ดร้อยสิบ บวกๆเลยนะครับ โคตรแรงเลยนะ เดี๋ยวมาดูป้ายไฟกันเลยดีกว่า ป้ายไฟก็วิ่งประมาณนี้นะครับผม เก้าร้อย เฮ้ย หกร้อยเก้าสิบห้า นะครับ ประมาณนี้ โอเคครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ หน้าไมค์ก็วิ่งไปที่ เจ็ดร้อยสิบ บวกๆเลยนะครับผม โคตรแรงอะคันเนี้ย เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปดูสูตรเกียร์กันเนี่ย แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเด้อ โอเคครับผม ถ้ากดกันแล้วก็ไปดูสูตรเกียร์กันเลย สูตรเกียร์ก็ประมาณนี้นะครับ สูตรเกียร์นี้ก็จะเป็นสูตรเกียร์กดสลับดันโลเมื่อกี้นี้เลยนะครับ ที่วิ่ง เจ็ดร้อยสิบ บวกๆนะครับผม โคตรแรงนะครับ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะครับ ที่เราใช้ขับธรรมดากันนะครับผม ขับธรรมดาเราก็จะปรับอันบนสุดลงมาอยู่ที่ สามจุดสี่หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็เอาไว้ขับธรรมดาออกตัวให้ได้ ออกตัวให้ได้วิ่งแน่นอน สนามเรซซิ่งนะ แข่งออกตัวให้ได้ก็วิ่งอยู่ที่ หกจุดเก้า นะ ก็ถือว่าเร็วมาก แล้วก็ดันโลมันวิ่งอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบ นะครับ ตัดสุดถนนพอดี แล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะครับ ที่เราใช้กดสลับกันแรงๆเลยนะ เราก็จะปรับอันบนสุดลงมาอยู่ที่ สองจุดสี่ห้า นะครับ กดสลับแข่งทางสั้นนะครับผม แล้วก็ burn ยางล้อหลังให้ร้อนเลย ร้อนประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ มันจะวิ่งอยู่ที่ ห้าจุดแปด วินะครับ ยืนยืน บางครั้งก็ฟุกนะครับ วิ่ง ห้าจุดหกศูนย์ เลยเมื่อกี้นี่ ที่ขับให้ดูนะครับ โคตรเฟี้ยวอ่ะ แรงมากๆเลยนะ แล้วก็ช่วงล่างไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็แต่งตามนี้เลย แต่งตามใจชอบนะครับ แล้วก็อันนี้กดรีเซ็ตไป นี่เลย ประมาณนี้ครับผม คันนี้ก็ตามนั้นแหละ มีคนเอามาให้จูนก็นานแล้วแหละ ก็เลยทำคลิปให้ดูนะครับ แรงเหมือนกัน แรงมากๆด้วย แล้วก็คันไหนอ่ะ มันมีหลายคันนะที่ลูกค้าขอมา แต่ก็จะทยอยทำให้นะครับ ก็เวลาไม่ค่อยมีเหมือนกันเวลาทำคลิป คลิปนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ใครสนใจซื้อรถหรือซื้อเงิน ทักเฟซส่วนตัวมาหาผมได้เลยนะครับ ลิงก์เฟซผมอยู่ใต้คลิปนะครับ
ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปผมจนจบ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ